เอามาเสริมอีกหนึ่งคันนะครับ มาแล้ว ครับมาเสริมอีกหนึ่งคันครับ ตอนนี้มาอีกหนึ่งคันแล้ว โอ้โห เป็นกำลังเสริมนะฮะ เพราะว่างานค่อนข้างหนัก บางคันก็พังแล้วนะครับ อย่างมานบูก็งัดเสาตอหม้อเมื่อวานน่าจะ เห็นได้ยินข่าวว่า ไฮดรอลิกแตกนะ ตอนนี้เพื่อที่จะให้งานแล้วเสร็จไวๆมีแมคโครมาเสริมอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ เนี่ยครับ กำลังเข้าพื้นที่นะฮะแมคโคร ฉะนั้นเนี่ยแมคโครนี่นะทยอยมาเรื่อยครับผม โอ้โห ดีใจไหมครับมีแมคโครมาเสริม ถ้าดีใจกด1ครับผม ถ้าเฉยๆกด2ฮะ ถ้าชอบกด1ครับผม คุณเยาวรักษ์กด1โอ้นี่ฮะใช่ครับ1จ้าคุณ ชัมปานคุณสุรชาติกด1โอ้ ยิ่งมาเยอะก็ยิ่งช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะใช่ไหมครับคุณ เหนียว123กด1นะครับ นี่ สวัสดีค่ะนั่งดูตั้งนาน คุณคีเทกด1ครับผม เห็นหน้าแมคโครเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นกำลังเสริมนะครับมา กำลังไต่ลงไปแล้วนะครับ คุณนัดกด1ชอบนะครับเพราะว่ายิ่งมาเยอะเรายิ่งงานเสร็จไวเนาะเพราะว่าบางคันก็พังแล้วตอนนี้ต้องรอซ่อมรออะไร จอมมารบูก็ไฮดรอลิกแตกแล้วให้ยินข่าว แขนยกไม่ขึ้น มวานงัดกับตอหม้อกับเหล็กเส้น รออะไรตอนนี้ เราต้องการงานที่ ไวนะ ก็ต้องนี่นะฮะหากำลังเสริมนะครับกำลังเสริมมาแล้ว คุณวารศรีกด1คุณสมศิริกด1โอ้ขอบคุณสำหรับกำลังเสริม <laughs> คุณวารศรี เนี่ยโอ้โห มาแล้วไม่รีรอครับกำลังเสริมเราฮะ ไปหน้างานนะครับ ตึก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 ไปหน้างานแล้วครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม กำลังจะปีนเนินหรือเปล่า หรือว่าไปเติมน้ำมันก่อน ต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับเพราะว่า ทำงานต้องมีน้ำมันนะครับไม่มีน้ำมันรถไม่มีแรงนะ น้องส้ม20ปั้มกับเหล็กใหญ่เลย ครับผมใช่ฮะ ตอนนี้กำลังคีบเหล็ก เบอร์20นี่ครับทราบข่าวว่าน้ำมันวันละ200,000นะฮะค่าน้ำมันเนี่ยวันละ200,000อ๋อ ถือว่า ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ แต่ว่านั่นแหละครับเพื่อให้งานเสร็จไวเนาะ ยงยุทธจำปากดหนึ่งโอ้ครับผมขอบคุณที่กดหนึ่งเข้ามาครับ กำลังเสริมมาแล้วนะครับ มาช่วยกันนะครับ ทำงานให้เสร็จสิ้นให้เสร็จไวๆ ก่อนที่จะแยกย้าย สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาค่ะอยากทราบว่าเมื่อวานและวันนี้พบเคสบ้างไหมพบ2ครับผม เมื่อวานเนี่ย พบ2อัตราผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมา2ก็เป็น62คนตอนนี้ฮะรวมทั้งหมด62นะฮะ แล้วก็ สูญหายอยู่32ชอบดูช่องมานานนะครับคุณภาพชัดเจนดี และดูได้ทั่วเห็นภาพมุมกว้างครับขอบคุณที่ชอบคุณวราพรครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะ ให้เพื่อนๆเห็นด้วยจะได้เข้ามาดูเยอะๆ กำลังเสริมกำลังจอดอยู่นะครับ ที่แรกคิดว่าจะเข้าไปลุย ยังไม่นะครับก็คงต้อง1เติมน้ำมัน2วางแผนงาน อ๋อติดเบอร์ เขาติดเบอร์ให้แล้วครับเป็นเบอร์40ฮะ คันล่าสุดเป็นเบอร์40นะฮะ ถ้ากับว่าตอนนี้มีแมคโครทั้งหมดเนี่ย40 คันแหละครับ คันล่าสุดติดเป็นเบอร์40นะฮะ เห็นไหมครับเบอร์40นี่ฮะล่าสุดที่มาได้เบอร์แล้วนะครับเป็นเบอร์40นะฮะ อ๋อเขาไล่ตั้งแต่เบอร์1นะ แสดงว่ามี40คันนะครับ ไม่จำนวน40คันอ๋อเท่ากับว่ามีจำนวน40คันนะครับแมคโคร จาก20คันเป็น40คันแล้วครับมาล่าสุดติดเบอร์40แล้วนะฮะ วันนี้ถ่ายแบบกว้างดีจังเลยผ่านมาแถว แนวตั้งเลย ต้องไปดูช่องอื่นแทน อ๋อคุณหญิงนะครับครับผม ชอบนอนชอบแนวนอนอ๋อชอบแนวนอนครับผม เบอร์40ครับได้เบอร์40ฮะคันใหม่ล่าสุดกำลังเสริมเรา เพิ่มมาเป็นคันที่40แล้ว นี่ครับ โอ้โหเบอร์40มาใหม่กำลังเสริมได้เบอร์40ตอนนี้ได้เบอร์แล้ว รอปฏิบัติงานนะครับ การค้นหา นะครับ นี่ครับล่าสุดมาเสริมอีกหนึ่งคัน